มาถึงก็อ้อนเลย หนุ่มหล่อชื่อหมาวครับ ผมชื่อน้องหมาวครับ หายไป 2 หรือ 3 วันครับ อุ้ย มาเตะถ้วยกาแฟแม่ครับ ไม่ได้ครับ กลับมาละมุมเมา อะไรลูก หึ แม่เอาหัวอาหารให้กินแต่ดึกๆ กลับมาละมุมเมา กลับมาละมุมเมา พออยู่กับแม่น่ะ แม่ทำอย่างดี ขนแม่ก็อะไรเช็ดให้ เพราะว่ามันจะมานอนทับเสื้อแม่ พอกลับมาทีนี้ เขาเรียกมุมเมาเหรอ หมอกตกแฮงๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย แม่น้อยนึกว่ามันฝนย้อยวะ งึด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  ไอ้ฝนย้อย โอ้ย บ่แม่นพี่น้อง หมอก เห็นบ่ ตรงชายคาอะค่ะ เนี่ย ปกเป๊ก ปกเป๊ก ปกเป๊กอยู่ แม่น้อยได้อู่ใหม่นะคะ <laughs> ได้อู่มาแขวนใส่กกเสา พอได้นั่งยามมื้อเช้า คิดว่าไอ้หมามันไปแล้วว่ะ คือสิบ่กลับมาหาแม่อีกแล้วล่ะ ที่ไหนได้ เกิน 3 วันไหมนี่ พอไป 3 วันละ นารีเป็นอื่นนะ หมาว ฮะ ไอ้หมาวเธอ แม่กะว่าแม่จะเปลี่ยนใจไม่รักหมาวละ แต่หมาวไม่ถึง 3 วันสักที ไป 2 วันก็กลับมา ลาวก็สิไปหาเลาะเล่นเลาะหยังลาวอะค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศ อาจสิมีบ้านหลายหลังที่ลาวไปแวะเยี่ยมชมเขาเจ้า ก็สิมาหาแม่น้อยจัก บางเทื่ออยู่เป็นอาทิตย์นะคะ บ่ได้แบบว่าอยู่มื้อสองมื้อนะคะ หรือลาวสิเบื่อกับข้าวแม่น้อยบ่ แม่น้อยให้แต่หัวอาหาร บ่ได้ให้อาหารอย่างอื่น บัดนี้ลาวก็สิไปท่องราตรีค่ะ จัก 2 มื้อ มื้อที่ 3 ลาวก็กลับมา ไหนให้แม่ดูหน้าชัดๆ หน่อยหมาว มีหมาว หมาวเห็นกระท่อมปลายนาแม่หรือยัง พอมาหาแม่น้อยนี่ โอ้ย เพิ่นสะอาดหลาย แต่กลับมาจากหม่องอื่นนี่มุมเมาสุดๆ โตมีแต่ดิน บัดนี้ก็สิมาเข้า ไปเข้าร้านตัดผ้าแม่น้อย แม่น้อยก็จะได้เอาผ้าเช็ดออกให้ ทำความสะอาดให้พร้อมเด้พี่น้อง <laughs> <laughs> เฮ็ดกับหมาผู้อื่น แมวผู้อื่น ถ้าว่าหมาฝั่งนั้นสองโตก็ พอฮอดเวลาอยากกินข้าวเด้พี่น้อง ลาวก็สิมาเล่นนำ อันยายเพิ่นก็บอกแม่น้อยว่า อันอย่าเอาหัวอาหารให้อันหมาบ้านข้อยเด้อ เพิ่นนะ ยายว่า เอา มันเป็นหยังคุณยาย หนูเอาให้มันกินเล็กๆน้อยๆ มันยาม ลาวว่า เดี๋ยวฮอดยามมันก็สิมากินนำเจ้า ลาวว่า ก็คือบ่ต้อง บ่ต้อง พะนะ นะ มันจะมีนกน้อยเด้พี่น้อง แม่น้อยสิจ่อไปเบิ่งเด้อ มันสิมีฮังอยู่หน้าร้านตัดผ้าแม่น้อยนี่ละนะ นะ บ่เห็นเนาะ มันยังมืดอยู่ อะไรลูก อะไร มืดพี่น้อง มืด บ่เห็น ยังเช้าแฮงอยู่ อุ๊ย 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 หึ